อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการวิถีรอมฎอนปี 9 รายการที่รวบรวมเนื้อหาสาระความรู้นำมาเสนอกับคุณผู้ชมค่ะตลอดทั้งวันตลอดเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 รายการจัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบกับดิฉันวิลามนวเราะห์
และผมครับอิรฟานแวฮมะเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ ท่านผู้ชมครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า และพวกเจ้าจงรีบเร่งกันไปสู่การอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้า และไปสู่สวรรค์ ซึ่งความกว้างขวางของมัน นั่นคือบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน โดยที่มันถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่ยำเกรง คือบรรดาผู้ที่บริจาคทั้งในยามสุขสบาย และในยามเดือดร้อน และบรรดาผู้ข่มโทสะ และบรรดาผู้ให้อภัยแก่เพื่อนมนุษย์ และพระองค์อัลลอฮ์นั้นทรงรักผู้กระทำดีทั้งหลาย สุเราะห์อาลอิมรอน อายะห์ที่ 133 ถึง 134
เอาละค่ะท่านผู้ชมเรามาดูกันว่ารายการวันนี้ของเราเนี่ยมีเนื้อหาสาระอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับช่วง Halal Insight ครับเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างครับวิลา
ค่ะวันนี้ Halal Insight ค่ะนักวิจัยจากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยจะมาพูดคุยในเรื่องของสารสำคัญจากธรรมชาติต่อสุขภาพผิวค่ะ
ครับ
ค่ะและในช่วงที่2ค่ะช่วง Halal Route วันนี้มีเนื้อหาอะไรบ้างคะพี่ฟัน
ครับผมวันนี้ครับจะต่อเนื่องจาก
ค่ะ
EP ที่แล้วครับ
ค่ะ
เราจะข้ามไปฝั่งท่าอิฐแล้วก็ไปเที่ยวในส่วนของจังหวัดนนทบุรีเพื่อไปหาอะไรอร่อยทานกันครับ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างนั้นนะครับ เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ นางสาวบัดดาริยะโซสันสะ เจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะนางสาวนริยาวาเลาะเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนจะมาพูดหัวข้อสารสำคัญจากธรรมชาติต่อสุขภาพผิวค่ะ ค่ะ โดยวันนี้ก็จะพูดถึงความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ที่น่าสนใจจากสารสำคัญธรรมชาติที่มีผลต่อสุขภาพผิวที่ดีค่ะ โดยจะเน้น2กลุ่มหลักด้วยกันค่ะ โดยกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มชะลอวัย แล้วก็กลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มหน้าใสไร้สิวค่ะ ค่ะ โดยปัจจุบันนี้เราก็จะได้ยินกระแสของ plant based food ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่มาจากพืช ไม่ว่าจะเป็นเนื้อจากพืช หรือว่าไข่จากพืช หรือว่านมจากพืช อันนี้ก็จะเป็นแหล่งของโปรตีนให้กับร่างกายค่ะ และรู้หรือไม่ว่าในพืชผักผลไม้ เหล่านี้ก็ยังมีสารอีกกลุ่มหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเราได้อีกด้วยค่ะ โดยก็มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ได้อธิบายเกี่ยวกับ plant based food ว่ามีสารสำคัญหลายชนิดที่มีผลในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการส่งเสริมโครงสร้างของผิวให้แข็งแรงค่ะ อีกอย่างก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มคอลลาเจน แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้ค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะพี่บัตรทีนี้อยากทราบว่าจะมีอาหารประเภทไหนหรือว่าสารอาหารประเภทไหนที่จะช่วยให้ผิวพรรณเราดูอ่อนโยนหรือว่าชะลอวัยได้บ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งเนาะที่เราจะพบกันมากค่ะถ้าพูดถึงเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นปัญหาหลายอย่างที่เกี่ยวกับผิวพรรณก็จะมีตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริ้วรอย แล้วก็เรื่องการหายของแผลที่อาจจะช้าลง แล้วก็การที่ผิวเกิดอาการขาดความชุ่มชื้นได้ค่ะ อันนี้วันนี้เราก็จะมาลองดูกันว่ามีอาหารประเภทใดบ้างค่ะ ค่ะ โดยมีงานวิจัยเขาก็ได้สรุปออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ด้วยกันนะคะ โดยกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มผลไม้ผักค่ะ แล้วก็กลุ่มที่2ก็จะเป็นพืชตระกูลถั่ว แล้วก็กลุ่มที่3ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีสารประกอบฟีโนลิกค่ะ ในกลุ่มที่1ก็จะเป็นอาหารจำพวกผักและผลไม้ อันนี้วันนี้ก็จะยกตัวอย่าง 8 ชนิดด้วยกันค่ะ ค่ะ โดยเริ่มจากสารสกัดจากองุ่น อันนี้ก็จะมีสารโปรแอนโทไซยานินสูง หากเรารับประทานสารสกัดที่มีปริมาณของสารโปรแอนโทไซยานินสูง ในปริมาณ 54 มิลลิกรัม วันละ 3 ครั้ง อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ให้ผิวเราดูสดใส แล้วก็จุดด่างดำลดลงค่ะ แล้วก็ในส่วนของมะม่วง อันนี้ก็จะมีสารเบต้าแคโรทีน วิตามินซี ฟลาโวนอยด์ แมนจิเฟอริน โดยหากเรารับประทานผลมะม่วงสดปริมาณ 250 กรัมต่อครั้ง โดยทาน 4 ครั้งต่อสัปดาห์ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยบนผิวเราได้ค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของสารสกัดเมลอน อันนี้ก็จะมีสารวิตามินซี เบต้าแคโรทีน ซึ่งหากเราทานสารสกัดในปริมาณ 20 มิลลิกรัมต่อแคปซูลต่อวัน อันนี้ก็จะช่วยลดอาการ sunburn ได้ค่ะ แล้วก็อีกทั้งช่วยลดอาการผิวร้อนแดงได้ค่ะ ค่ะถัดมาก็จะเป็นสารสกัดมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศค่ะนี่ก็จะมีสารไลโคปีนสูงซึ่งถ้าเรารับประทานในรูปของสารสกัดที่มีปริมาณของไลโคปีน 7.5 มิลลิกรัมวันละ 2 แคปซูลหรือถ้าเป็นซอสมะเขือเทศที่เตรียมโดยการผสมด้วยน้ำมันมะกอกพร้อมเสิร์ฟ 55 กรัมที่มี 16 มิลลิกรัมของไลโคปีนโดยทานทุกวันอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนแล้วก็ลดอาการผิวร้อนแดงแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสารสกัดส้มค่ะสารสกัดส้มก็จะมีสารวิตามินซีฟลาโวนอยด์ถ้าเรารับประทานที่เป็นสารสกัด 100 มิลลิกรัมต่อวันก็จะช่วยลดอาการผิวร้อนแดงแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำได้ค่ะ ค่ะถัดมาก็จะเป็นสารสกัดเสาวรสนี้ก็จะมีสารพิเชียแทนนอลซึ่งถ้าหากทานเป็นในรูปของสารสกัดเมล็ดเสาวรสที่มีพิเชียแทนนอล 5 มิลลิกรัมต่อวันโดยวันละ 2 แคปซูลก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ค่ะ ค่ะถัดมาก็จะเป็นน้ำทับทิมน้ำทับทิมก็จะมีสาร พูนิคาลาจินแล้วก็ ellagic acid สูงโดยหากเรารับประทานน้ำทับทิมวันละ 8 ออนซ์ต่อวันหรือถ้าเป็นสารสกัดก็ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันก็จะช่วยลดอาการ sunburn ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ถัดมาสุดท้ายก็จะเป็นสารสกัดจากผักเคลอันนี้ก็จะมีสารแคโรทีนอยด์สูงซึ่งหากทานวันละ 3 แคปซูลโดยมีแคโรทีนอยด์ 550 ไมโครกรัมต่อแคปซูลก็จะช่วยเพิ่มคอลลาเจนแล้วก็เพิ่มอิลาสตินได้ค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นกลุ่มแรกนะคะกลุ่มถัดมาก็จะเป็นกลุ่มพืชตระกูลถั่ว โดยวันนี้ก็จะยกตัวอย่าง 2 ชนิดด้วยกันก็จะเป็นแอลมอนด์กับสารสกัดถั่วเหลือง โดยสารสกัดแอลมอนด์นี้จะมีสารแอลฟาโทโคฟีรอลแล้วก็กรดไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งถ้าหากเรารับประทานทุกวันก็จะช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ลดจุดด่างดำได้ค่ะถัดมาก็จะเป็นสารสกัดถั่วเหลืองอันนี้ก็จะมีสารไอโซฟลาโวนสูงโดยหากเรารับประทานสารสกัดปริมาณ 250 มิลลิกรัมต่อแคปซูลวันละ 4 แคปซูลหรือถ้าเป็นในรูปของสารสกัดที่ผสมในเครื่องดื่มก็จะทาน 100 ml ต่อวันอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดริ้วรอยได้ค่ะค่ะสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มที่อุดมไปด้วยสารประกอบฟีโนลิกอันนี้วันนี้ก็จะยกตัวอย่าง 3 ชนิดด้วยกันค่ะโดยกลุ่มแรกก็จะเป็นสารสกัดชาเขียวสารสกัดชาเขียวนี้ก็จะมีสารคาเทชินซึ่งมีสรรพคุณเยอะค่ะโดยถ้าสมมติเรารับประทานในรูปของสารสกัดที่ผสมในเครื่องดื่มที่มีปริมาณของ total tea catechin 1,402 มิลลิกรัมวันละ 1 ลิตรอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็ลดอาการผิวร้อนแดงแล้วก็ลดความหยาบแห้งของผิวได้ค่ะค่ะถัดมาก็จะเป็นสารสกัดเมล็ดกาแฟอันนี้ก็จะมีสารโพลีฟีนอลซึ่งหากทานในรูปของสารสกัดที่ผสมในเครื่องดื่มถ้าเป็นเครื่องดื่มที่มีปริมาณของ coffee polyphenol 270 มิลลิกรัม ปริมาณ 100 ml ต่อวัน อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยให้อาการผิวตกสะเก็ดดีขึ้นค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นเครื่องดื่มโกโก้ ก็จะมีสารโกโก้ฟลาโวนอล คาเทชิน ค่ะ ซึ่งหากเรารับประทานโกโก้ร้อนในปริมาณ 150 ถึง 200 ml หรือว่าที่เป็นโกโก้ผง 4 กรัมต่อวัน ซึ่งจะมีสาร Total Cocoa Flavonol อยู่ 320 มิลลิกรัม ก็จะช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของผิวพรรณก็จะเพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ลดอาการผิวไหม้จากแสงแดด แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวเรียบเนียน ลดริ้วรอย แล้วก็ลดอาการผิวร้อนแดงได้ค่ะค่ะ นอกจากปัญหาเรื่องริ้วรอย ก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งที่พบบ่อยเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นปัญหาเรื่องสิวค่ะ อันนี้ก็อยากให้คุณฟาร์มมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าอาหารที่เรากินทุกวันนี้มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดสิวอย่างไรบ้างค่ะ
สาเหตุของการเกิดสิวนะคะมาได้จากหลายปัจจัย เช่น ระดับฮอร์โมนในร่างกายผิดปกตินะคะ หรือว่าเกิดจากต่อมไขมันที่มีการผลิตไขมันมากเกินไปทำให้มีการเกาะกลุ่มของเชื้อบริเวณรูขุมขนนั้นทำให้เกิดการอักเสบได้ ซึ่งอาหารเนี่ยงานวิจัยหลาย ๆ งานวิจัยเลยก็มีการค้นพบว่าที่เรารับประทานอาหารเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับการเกิดสิวค่ะพี่บัตร
ค่ะ แล้วก็มีอาหารประเภทไหนบ้างที่กระตุ้นการเกิดสิวได้ค่ะ
ค่ะอาหารพวกที่จะทำให้เกิดการเกิดสิวหรือเกิดการกำเริบของสิวมากขึ้นเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังใน 4 กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกก็จะเป็นอาหารในกลุ่มที่มีดัชนีค่าน้ำตาลสูงเช่นอาหารพวกข้าวขนมปังไม่ขัดสีนะคะแล้วก็เครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ซึ่งเนื่องจากว่าปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เกิดการผลิตฮอร์โมนอินซูลินในการช่วยย่อยน้ำตาลนั้นในขณะเดียวกันเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็จะไปกระตุ้นฮอร์โมนแอนโดรเจนทำให้เกิดการผลิตไขมันในรูขุมขนมากขึ้นทำให้เป็นก้อนไขมันแล้วก็อุดตันในรูขุมขนในที่สุดค่ะในกลุ่มที่2นะคะก็เป็นอาหารในกลุ่มที่มีโอเมก้า6สูงโอเมก้า6เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีมากเกินในร่างกายนะคะจะทำให้ก่อเกิดการอักเสบอาหารในกลุ่มนี้ก็เช่นพวกข้าวโพดหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองค่ะอาหารในกลุ่มที่3ก็คืออาหารกลุ่มประเภทอาหารขยะที่เราทราบกันดีนะคะว่าเป็นเบสการผลิตของอาหารประเภทนี้ก็จะมีทั้งไขมันแล้วก็น้ำตาลซึ่งจะทำให้ก่อให้เกิดการอักเสบของสิวดัง ที่พูดข้างต้นไปแล้วนะคะ อาหารกลุ่มสุดท้ายก็คือผลิตภัณฑ์นมหรือว่า Dairy Product ค่ะผลิตภัณฑ์นมเนี่ยในตัวของนมเนี่ยจะมีสารฮอร์โมนนะคะที่จะสามารถกระตุ้นทำให้เกิดสิวแล้วก็เกิดการอักเสบของสิวได้ซึ่งถ้าเราลดอาหาร4กลุ่มประเภทนี้เนี่ยอาจจะทำให้สิวของเราเนี่ยค่ะลดการกำเริบและช่วยให้การอักเสบลดลงได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เรารู้สาเหตุแล้วก็อยากทราบถึงอาหารที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดสิววันนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะอาหารต้านสิวนะคะที่เรารู้จักกันดีเราอาจจะได้รับประทานกันอยู่ทุกวันนี้นะคะยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังใน3กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีวิตามิน A หรือว่าอนุพันธ์ของวิตามิน A วิตามิน A เนี่ยจะสามารถช่วยลดสิวและก็ยับยั้งการเกิดไขมันหรือว่าการผลิตน้ำมันบนใบหน้าได้นะคะ ยกตัวอย่างของอาหารที่มีกลุ่มวิตามิน A หรือว่าพวกกลุ่มเบต้าแคโรทีนนี้นะคะ ก็คือเช่นพวกแครอทอะโวคาโด บรอกโคลีแล้วก็ผักโขม ฟักทองเป็นต้นค่ะ อาหารกลุ่มที่2นะคะก็คือเป็นอาหารกลุ่มที่มีแร่ธาตุซิงค์หรือแร่ธาตุสังกะสีสูงนะคะซิงค์เนี่ยจะเป็นตัวในการจะเป็นตัวที่ช่วยในการยับยั้งแบคทีเรียชนิด C acne นะคะที่เขาเคยเรียกว่า P acne มาก่อนที่เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น C acne นะคะจะทำให้เชื้อพวกนี้เนี่ยตายลงแล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้ กลุ่มอาหารที่มีซิงค์สูงเนี่ยก็เช่นพวกอะโวคาโดนะคะ คะน้าบรอกโคลีทับทิมค่ะ สุดท้ายนะคะ อาหารกลุ่มที่มี สารที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ที่เรารู้จักกันดีก็คือเช่นพวกวิตามินซีหรือวิตามิน E วิตามินซีนะคะก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของการดูแลผิวพรรณเนื่องจากว่าวิตามินซีเนี่ยจะเป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งในการเกิดความผิดปกติของเม็ดสีเมลานินนะคะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ เนียนใสได้อีกด้วยค่ะ ส่วนวิตามิน E เนี่ยนะคะจะมีบทบาทในการช่วยในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ชะลอความเสื่อมทำให้เซลล์ผลัดเซลล์ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีการซ่อมแซมทำให้แผลเป็นหรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวเนี่ยหายเร็วขึ้นค่ะพี่บัตร
ค่ะดังนั้นก็คือนอกจากเรารับประทานอาหารในครบ5หมู่แล้ว แล้วก็ยังต้องมีการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผักผลไม้พืชตระกูลถั่วหรือว่าเครื่องดื่มที่มีสารประกอบฟีโนลิกสูงอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณให้ผิวพรรณเราดูเด็กลงหรือว่าดูอ่อนเยาว์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาหน้าสิวนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยพบกันใน EP หน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ตอนนี้อาหารเวียดนามอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับเต็มไปหมดเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ประเภทยำประเภทแกงก็มีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าแซ่บตามชื่อร้านแน่นอน
มีให้เลือกหลากหลาย เธอไม่ต้องบอกแล้วฉันบอกแล้ว
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับเรา2คนอีกครั้งนะครับในช่วง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Halal Route ครับและ Halal Route ในวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีครับหลังจากที่เราพาคุณผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมชุมชนท่าอิฐเนาะแล้วก็ข้ามฝั่งมาที่ฝั่งเกาะเกร็ดนะครับ
ค่ะ เราได้ไปทำผ้าบาติกนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเรายังปั่นจักรยานรอบเกาะด้วยค่ะ
ไฮไลท์เลยก็คือเราไป เราก็เป็นวิถีชุมชนสัมผัสริมน้ำของเรา เราได้ไปปั้นดินเผาเป็นครั้งแรกของเราสองคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะถือว่าทำออกมาได้ไม่เลวเลยนะคะ
และนี่ก็คือผลงานนะครับของเราสองคนนะครับที่ปั้นออกมาซึ่งตอนนี้เราสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะหิวแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกัน
จากเราทำกิจกรรมมาตลอดทั้งวันแล้วนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปกินอาหารค่ะแต่ว่าไม่ใช่อาหารไทยนะคะจะเป็นที่ไหนบ้างนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ เอา
จะลงเรือเหรอ ตอนนี้นะครับกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะวันนี้เรามาที่ร้านอาหาร
ค่ะ ร้านปาเต้ค่ะเป็นอาหารเวียดนามค่ะ
และเราก็มาถึงร้านปาเต๊ะครับละปาเต๊ะปาเต๊ะ
ปาเต้ปาเต้วะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอาหารเวียดนามเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมและตอนนี้เวลาที่เราสองคนรอคอยมาถึงแล้วครับตอนนี้อาหารเวียดนามอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ใช่มีหลายเมนูมากๆเลยอย่างแรก
จริงทางร้านเนี่ยมีเมนูเยอะกว่านี้นะแต่ว่าวันนี้เราเลือกมาที่แบบเด็ดๆแล้วก็ recommend ที่ถ้าคุณผู้ชมมาจะต้องสั่งเหมือนเราแน่นอน
ค่ะจะเป็นแหนม
เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเซตเลยมีเป็นแผ่นที่กินคู่กันแล้วก็มีเป็นผัก
เครื่องเคียงมีผักค่ะแล้วเดี๋ยวเรา
น้ำจิ้มด้วย
ส่วนวิธีการกินก็คือเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นแป้งนี้นะคะชุบน้ำเนาะเดี๋ยวเราชุบแล้วเนาะแล้วก็ใส่จานทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาใส่ผักกันเราก็จะมีผักหลายอย่างนะคะ
เดี๋ยวผมช่วย
มา
พอเลยครับ
ได้แล้วได้แล้ว จะเป็นอันที่เราประกอบแล้วก็จะมีผักเรดโอ๊กมีผักแพรวนะคะแล้วก็มีเครื่องเคียงกระเทียมพริกกะเหรี่ยงก็มีแหนมมีน้ำจิ้มก็ลักษณะคล้ายๆตัวเมี่ยงคำอะค่ะที่เราคุ้นเคย
เราจะบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นครั้งแรกของเราสองคนเลยเนอะที่กินอาหารเวียดนามปกติเราก็จะรู้กันนะว่าคนเวียดนามนะรับประทานอาหารที่แบบสุขภาพเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยใส่พวกผงปรุงหรือผงชูรสแล้วก็เน้นผักด้วยเนาะเพื่อสุขภาพจริง
จะลองชิม เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ ผักเน้นผัก เดี๋ยวเรามาชิมเนาะ
ชมพร้อมกันครับ1 2 3
หลังจากกินแล้วเนี่ยรสชาติแรกที่ได้เลยก็คือเป็นผักแพรวค่ะก็จะเด่นขึ้นมาเลยแล้วก็ตัวแหนมเนาะแล้วก็มีน้ำจิ้มกลิ่นหอมค่ะอันนี้ที่ได้
คือผมชอบตัวน้ำจิ้มนะมันหอมถั่วด้วยอ่ะเพราะว่ามันมีถั่วแล้วพอเรากินเข้าไปคู่กับตัวแหนมด้วยแล้วก็ตัวผักด้วยมีความหอมแล้วก็เข้ากันแต่ที่เด็ดเลยก็คือตัวแหนมเนี่ยจริงๆเราเบิ้ลกันได้เนี่ยใส่2ชิ้น 3ชิ้นอ่ะเต็มคำอร่อยมากครับส่วนแป้งอ่ะตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบมันไม่เหมือนแป้งแบบ
ใช่
แป้งก๋วยเตี๋ยวหรือแป้งขนมจีบหรือขนมอะไรทั่วไปเนาะมันนิ่มอ่ะ
มันความหนึบ
ความหนึบ
นิ่มแล้วก็แช่ไม่นานด้วยเนาะเดี๋ยวอันที่สองบันหมี่เนื้อ
จริงบั๋นหมี่นี่ก็คือเป็นชื่อของขนมปังที่ชาวเวียดนามเขาเรียกกันเรียกว่าบั๋นหมี่เนาะของทางร้านเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะบั๋นหมี่เนื้อนะมีหลายอย่างเลยนะครับแต่วันนี้เราเลือกมาเป็นบั๋นหมี่เนื้อลักษณะของบั๋นหมี่เนื้อก็จะเป็นเหมือนแซนด์วิชมีไข่มีผัก 1 2 3นะครับ
ไป ความรู้สึกแรกที่กินก็คือแป้งกรอบมากกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยกรอบเลย
ครับ
เนื้อกลิ่นหอมมากค่ะได้กลิ่นของไข่มายองเนสเนาะก็จะคล้ายๆแซนด์วิชที่แบบว่ามีแป้งกรอบ
ตัวซอสที่ใช้ในการราดตัวขนมปังนี้ก็คือไม่เหมือนแซนด์วิชทั่วไปเนาะที่พิเศษเลยก็คือตัวขนมปังกรอบมากอยากให้มาลองครับ
บันหมี่เนื้อ
ก๋วยจั๊บนี่เป็นก๋วยจั๊บยวน
โอเค
อันนู้นเป็นเฝอความพิเศษก็คือเป็นเส้นสด
เป็นเส้นสดทำเอง
ที่ทางร้านทำเองนะครับ
เดี๋ยวเราแยกกันชิมสังเกตดูเส้นนะคะมันจะมีความหนึบและหนืดซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างกับเส้นทั่วๆไปเนาะชิมเส้นสดๆกันละกัน หนึบมากกินกับเนื้อแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เนื้อดีมากเนื้อก็คือเปื่อยนุ่มนี่ก็จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆพวกแบบลูกชิ้น ท็อปปิ้งมีท็อปปิ้งหลายแบบ เนาะเดี๋ยวอันนี้จบแล้วเดี๋ยวไปต่อที่
ก๋วยจั๊บยวนครับ
ก๋วยจั๊บยวน
ผมชักจะเครื่องติดแล้วครับลักษณะของน้ำครับมันเป็นน้ำที่เหนียวๆเหมือนกับกระเพาะปลารสชาติก็คือปกติผมเป็นคนกินรสจัดเนี่ยแต่ว่าพอมากินแบบนี้ก็ไม่ต้องปรุงนะอันนี้คือรสชาติมันกลมกล่อมอยู่ในตัวของมันละนี่ครับไก่ยอของทางร้านนะครับ มีผมอยากลองเนื้อ เมนูสุดท้ายนะครับที่เราสั่งมาวันนี้ก็คือจะเป็นตัวปากหม้อพอปากหม้อก็จะกินพร้อมกับน้ำจิ้ม
เขาบอกว่าเส้นเนี้ยดีมากข้างในมันเป็นไส้เหมือนไก่ผัดอะค่ะแล้วก็มีหอมเจียวอันนี้นะคะเขาบอกว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่แป้งเนี่ยมันจะมีความหนานุ่มใช่
เจียว นี่ขนาดที่เราตักออกมาจากจานเนี่ยมีความหนึบแบบ
เขาทำเอง ใช่
หนึบพอทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรของทางร้านนะครับ
นี่ไง
พร้อมไหมฮะ ไปครับมา1 2 3
ไป
พูดเลยฮะ
อย่างแรกคือเราได้กลิ่นอันนี้ก่อนเลยหอมเจียวตัวเส้นเนี่ยมันมีความหนึบ
แล้วก็ส่วนตัวไส้นะครับเขาก็ผัดมาได้อย่างดีไม่แฉะไม่แห้งไปก็คือกำลังจุยส์พอดีแต่ก็ที่เด็ดก็คืออยู่ที่น้ำจิ้มเพราะน้ำจิ้มกับแป้งรวมกันพอเคี้ยวเข้าไปอ่ะมันละลายเหมือนกันนะผมชอบอ่ะถั่วของที่เนี่ยเขาหอมอ่ะมันทำให้เราก็เจริญอาหารไปด้วยเนาะวัตถุดิบของทางร้านเนี่ยเขาคัดเลือกแล้วกว่า 80% เลยที่เขาทำเองและส่วนที่
ใช่ใช่ ค่ะ
import เข้ามาก็จะมาจากเวียดนามเลยก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นสไตล์เวียดนามแท้ๆแน่นอน
ใช่ เวียดนามแท้แน่นอน
ไม่ต้องไปถึงฮานอยไม่ต้องไปถึงโฮจิมินห์มาที่นนทบุรี
เรามาที่ไหน นนทบุรีอยู่ตรงไหนนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมานะครับก็คือผ่านที่ถนนราชพฤกษ์นะครับสังเกตที่ปั๊มคาวเท็กซ์สาขาบางบัวทองร้านจะอยู่ข้างในปั๊มคาวเท็กซ์ครับ
เปิดเวลา 10:30 ค่ะถึงเวลา 2 ทุ่มเนาะทุกวันค่ะในช่วงเดือนรอมฎอนก็เปิดเวลาเดียวกันนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะมาลองรับประทานอาหารเวียดนามแท้ๆแบบนี้เนี่ยสามารถมากันได้เลยนะคะ
แล้วก็ทางร้านเขามีบริการสามารถ Delivery ผ่าน LINE MAN หรือ Grab ได้นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดการตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านต่อไปครับ
ค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาถึงกันแล้วที่นี่เลย
แซ่บบ้านสวนฮะ
แซ่บบ้านสวนค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆแล้วเราเดินไปที่ซุ้มกันนะฮะไปเลยครับไปเลยไปเลย
ตกน้ำนะ <laughs> ส่องรอบๆไหมดูแบบ สบายๆบรรยากาศแบบสบายๆ
และคุณผู้ชมครับนี่คือของหวานที่เราเลือกมาให้คุณผู้ชมในวันนี้ครับ
ในส่วนของเมนูที่ recommend ของร้านนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยเค้กช็อกหน้านิ่มแล้วก็อันนี้ละ
เค้กครีมมะพร้าวนมสดครับ
นอกจากนี้ยังมีประเภทเครื่องดื่มนะคะอันนี้ที่บอกว่าเป็นตัวเด็ดเลยเนี่ยจะเป็น
อยู่ข้างหน้าเราเนอะอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะใช่จริงๆแล้วเขามีเป็น10
อะไรเลยนะคะ ส่วนหนึ่ง
20 เมนูเลยที่เป็นเครื่องดื่มเนอะแล้วนอกจากเครื่องดื่มและของหวานแล้วที่นี่มีอะไรอีกครับพี่วิ
ใช่ค่ะ มีอาหารคาวค่ะเป็นอาหารไทยรสแซ่บนะคะไม่ว่าจะเป็นตำลึกลับหรือว่าจะเป็นเมี่ยงปลาทับทิมทอดค่ะ
จะเป็นพวกอาหารจานเดียวนะครับหรือเป็นประเภทยำประเภทแกงก็มีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าแซ่บตามชื่อร้านแน่นอน
มีให้เลือกหลากหลาย คุณผู้ชมเห็นเนี่ยบรรยากาศที่นี่คือดีมากนะคะ
และที่เป็นไฮไลท์ของที่เลยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับทางเจ้าหน้าที่เขาพายเรือมาเสิร์ฟให้เราถึงกับที่ deck ตรงนี้เลยเนาะเราจะได้รูปแล้วก็ได้วิดีโอได้ story กลับไปแน่นอนตรงนี้นะ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมพายเรือด้วยค่ะให้เราสามารถพายเรือวนรอบคาเฟ่นี้ได้นะคะ
แล้วไม่ว่าจะมาเป็นครอบครัวหรือมากับเพื่อนๆเนาะมาเป็นกลุ่มก็ได้เลยนะครับเขาจะมีแบ่งเป็นเหมือนโซน
ค่ะ
private ให้แต่ละกลุ่มเลย
นอกจากนี้ค่ะร้านเปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะในวันปกติแล้วก็รอมฎอนเนี่ยจะเป็นช่วง 10 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะหากท่านผู้ชมเนี่ยทานแก้บวชแล้วก็มาต่อกันที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ครับสำหรับการเดินทางมาที่ร้านแซบนัว
แซ่บบ้านสวน
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านแซบอีสานเอาใหม่
แซ่บบ้านสวน
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านแซบอีสานนะครับ
แซ่บบ้าน เธอไม่ต้องบอกแล้วฉันบอกแล้ว
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านนะครับคุณผู้ชมสามารถขับรถมาที่ถนนทางหลวงหมายเลข345นะครับหลังจากนั้นก็กลับรถที่ใต้สะพานลากค้อนขับรถมาอีกประมาณ500
ค่ะ
เมตรนะครับเลียบคลองมานะครับทางอาจจะมายากนิดนึงเนาะแต่ว่าพอมาถึงที่ร้านแล้วรับรองว่าบรรยากาศและอาหารเนี่ยฟินแน่นอน
คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ทริปนนทบุรีเรายังไม่จบแค่นี้นะครับพี่วิจะพาเราไปไหนอีก
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปซื้อของฝากกลับบ้านค่ะจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะคะ
ครับผม
ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่จุดสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วเนาะก็คือที่ถนนราชพฤกษ์ไทรน้อยนะครับจะเป็นฝั่งขากลับเข้ากรุงเทพเนาะเราจะมาตรงนี้เพื่อที่เราจะหาของกินแล้วก็ซื้อเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะร้านที่เราจะมาแวะกันเนี่ยก็คือร้านข้าวมันไก่โกลีค่ะซึ่งนี้ยังมีเมนูขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือต้มแซ่บค่ะและหากท่านผู้ชมนะคะเดินทางมาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีเมนูพิเศษซึ่งก็คือข้าวสตูเนื้อนั่นเองค่ะคุณผู้ชมสามารถเลือกซื้อได้ตามชอบเลยค่ะ
จะเป็นข้าวมันไก่แบบพิเศษเลยเพราะว่าเป็นสไตล์แบบจีนเลยเนาะจีนแบบไหหลำซึ่งนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเป็นข้าวมันไก่ก็ได้เขามีให้เลือกทั้งไก่ทอดแล้วก็ไก่ต้มหรือจะเลือกเป็นไก่อย่างเดียวก็ได้นะทางร้านก็มีบริการให้คุณผู้ชมได้เลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเรามานะครับก็มารู้ตามเส้นทางของเราได้เลยเนาะ
เรามาแรปอัพกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยทำกิจกรรมอะไรกันมาบ้างค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเรามาทั้งรูทที่จังหวัดนนทบุรีนี้นะครับเราไปเริ่มต้นรูทกันที่ชุมชนย่านท่าอิฐเราได้ไปเดินชมบรรยากาศของชุมชนนะครับแล้วเราก็นั่งเรือไปที่เกาะเกร็ดนะครับ
นอกจากนี้เนี่ย คือเราไปทำผ้าบาติกค่ะจากนั้นเราก็จะไปทำเครื่องปั้นดินเผาเนาะแล้วก็ปั่นจักรยานรอบเกาะกันมาของกินเนาะ
เรากลับเข้ามาเนาะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะไปเริ่มกันด้วยที่ร้านอาหารเวียดนาม
ร้านปาเต้ค่ะจากนั้นค่ะเราไปหาของหวานทานกันที่ร้านแซ่บบ้านสวนค่ะและนี่คือร้านสุดท้ายที่เราจะมาแวะกันในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบไงก็ติชมกันมาได้เนาะในครั้งหน้านะครับ Halal Route นะครับจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เส้นทางไหนนะครับติดตามผมได้นะครับในช่วง Halal Route ในรายการวิถีรอมฎอนครับ
ใช่แล้วค่ะงั้นเราสองคนเนี่ยขอตัวไปสั่งอาหารกลับบ้านก่อนนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 2 ช่วงรายการที่เราได้นำเสนอไป ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงฮาลาลนะครับ รวมถึงการพูดคุยเกี่ยวกับสารสำคัญที่มีผลต่อสุขภาพผิวครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและหวังในผลบุญ เขาจะได้รับการอภัยโทษจากความผิดบาปที่ผ่านมาของเขา รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม
ครับรายการวิถีรอมฎอนนะครับยังคงออกอากาศทุกวันครับตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ.5 อย่าลืมนะครับทานข้าวโซโฮสแล้วเนี่ยเปิดช่อง 5 รอติดตามรายการของเราครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ